สรุปภาวะตลาดหุ้นไทย 22 เมษายน 2568 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดที่ 1,144.05 จุด บวก 9.34 จุด หรือบวก 0.82% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ราว 35,739 ล้านบาท โดยดัชนีผันผวนในช่วงเช้าก่อนรีบาวด์บวกช่วงบ่าย รับแรงหนุนจากหุ้นใหญ่ CPALL และ GULF ขณะที่แรงขายหุ้นกลุ่มแบงก์เริ่มแผ่ว หลังตลาดรับรู้ผลประกอบการไตรมาสแรกไปแล้ว แม้ยังไม่มีปัจจัยใหม่หนุนตลาดแต่แนวรับที่ 1,125 จุดยังไม่ถูกหลุด จึงเป็นแรงส่งให้ตลาดรีบาวด์ขณะเดียวกันภูมิภาคเคลื่อนไหวสลับบวก ลบ จากความไม่แน่นอนของสงครามการค้าสหรัฐ โดยคาดว่าพรุ่งนี้ตลาดจะแกว่งไซด์เวย์อิงบวก โดยมีแนวรับที่ 1,125 จุด และแนวต้านที่ 1,150 จุด เรียบเรียงโดย คุณสิริวัลลีลาประกอบชัย ThaiTabloid.com ค่ะ